โหดึกดื่นก็ ไม่หลับไม่นอนนะครับ ทำงานลุย ลุยอย่างเดียว สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนยามดึก ครับนี่รถเสี่ยเต้ เร่งครับเพราะว่าเสี่ยเต้มีงานรออยู่ นี่ เสร็จคืนนี้ไหม อู้ สวยดีเงาตาแตกเลย อู้ อันนี้แบบทึบอย่างนี้เลยใช่ไหม
ถ้าอยากได้ไอ้นี่ค่อยเอามาใส่เอา
ใช่ไหมมุ้ยแปะติ๊กเกอร์ดีกว่าแปะติ๊กเกอร์ เนาะ มือปั๊บ รุมคันนี้คันเดียวครับ เหลืออะไรมั่งนี่ ถุงลมตรงนี้ เดินระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้เขามีนี่ด้วยนี่ แรงดันลมใช่ไหมนี่แรงดันลม ไฟท้าย ดีครับช่าง
เอาเอาไปให้เขาแค่นี้เหรอ
เอาแกะดู
แกะเร็ว
แกะเลย อ่าเดี๋ยวช่วยแกะ ฮะ เอา เสียเต้
ยูทูบต่อเต้
ต่อเต้อะไรนะ
ต่อต่อเต้ติ๊กต็อกดัมซิ่ง
โอ้ เออโอ
ไป้ไหนกระแป๋งไปไหนกระแป๋งไหน
ช่างโอ ตามสายร้อน
ตั้ม
เดี๋ยวโอ้สายโม่หน่อย
ฮะ
พี่ได้แกหน่อย
เออใช้แล้ว
อะไร
โอ้มาจากไหนครับนี่
เอา
ปะทะกัน
มาเล่นงานเหรอ
นี่เขาเป็นอะไรพี่
อื ม
ไทยกับญี่ปุ่น
ไม่ได้ได้งาน
ไม่ได้เร่งแล้วเร็วๆหน่อย ดู
มาดูเฉย
มาดูเหรอ เห็นมาโอ้อันนี้จะทำอะไร
สับอะไรเพราะว่าอะไรไม่มี
สับอะไร
ใช่ อันนี้เอาไทยไปด้วย
ยำเรียกยำ
ๆเอาไม่ได้เรียก
<laughs> ฮะ
เอาเรียกยืม
<laughs> ยืมจากกันนู้นมาใส่กันนี้
อันนี้
อื
แต่ถ้าได้คนนี้ไปเจ็บมันนะ
ม
นั่นแหละ
ได้ไปข้างเดียว มันเปลี่ยนแค่เพราะมันไม่มีพี่
หืม
ไฟตัวนี้หมด
ยังไงมันเป็นยังไง
เสาเสาตัวนี้นะ ตัวนี้หมด ตัวเนี้ย
มันมีไฟไหม
ไม่ได้ไฟตรงนี้มันตัดหมอก
อ๋อตัดหมอกเฉยๆ อ๋อ
ลุยเพิ่งแกะเดี๋ยวถอดอะไรอีก เดี๋ยวเพิ่งแกะเป็นทุกคน ถอด
ไอ้เด็กของหลอกเลย
จะลาย
ใกล้ความจริงแล้ว
อันนี้ของแท้เลย
หลอกทางทางบ้านเลย
เสี่ยเต้ดัมซิ่ง เต้ เปลี่ยนเป็นเต้หัวลากซิ่งไหม อืม เต้หัวลากซิ่ง ไหนช่าง
ไอ้ถุงนี้นำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะครับ
ดูอะ โอ้ เงามากเลย อู้ดูสีดิอันนี้ขัดแล้วเหรอ อู้สวยมากเลยดูอ่ะมันมีมุกด้วยดิมันมีมุกด้วย
มีพุก
มุกมุก
มุกอ๋อ มุกน้อยน้ำซิ่งอ่ะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
โอ้แกะแล้วครับ
เอเอน่าจะเสร็จแล้วเอ
จ่ายเป็นอะไรเนี่ยเบียร์เหรอ
งานไปแจกเบียร์
ขัดแล้วนี่สีนี่ขัดเรียบร้อย ขัดไปแล้วสวยมากเลย ภายในอ่ะ ภายในล้างยัง โอ้ เสร็จเลยภายในดู โอ้ไม่เสร็จแล้วคืนนี้ เหลือภายในอีกดิ เหลือหน้าวัวอีก หน้าวัวก็ยังไม่ใส่ ระบบดำอีก โอ้ โอ้นี่ นี่เอาไฟท้ายเขา เนี่ย เนี่ย อู้ สวยนะไฟท้ายตัวนี้ มีได้กี่ซับแล้วฮะเสียเต้ มีมีคนติดตาม
ห้าสิบเอง
มีคนติดตามเท่าไหร่แล้ว
ห้าสิบเอง
โอ้
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยติดตามหน่อยครับ เราจะถ่ายทีมงานต่อเพิ่มซับให้ดูทุกๆวัน
อืมต่อเพิ่มซับ เอ้าช่วยกันดูดูช่วยกันดูดูปลา
เหล็กนี่มันไม่หลบเลย
เออระวังนะใส่รองเท้าอย่างนี้มาด้วย อืม เจ้ยก็ดูมันปลา
โอ้
แปลว่าอะไร ฮะ
น่ารักดีครับ
จริงเหรอ
ครับ
โอ้
อันนี้ถุงลมยก ช่างเรายกให้ดูแล้วแต่ตอนนี้
หืม ฮะทำไม
ย้ายรถไหนครับ
ทำไม ย้ายรถ อ๋อโอเคโอเค
อยากเลย
จะเอาไปลุยงานอะไรงานแรกไงฮะเสี่ยเต้ ฮะ ไปลากอะไร
เอาไปเสียตังค์ก่อนนะเนาะเส้นก่อนนะเนาะงานได้
ฮะ ลากหินเหรอ
จองได้ก่อน
อืม
น่าจะ
เอาเข้าบ้านก่อน
เข้าบ้านก่อนเลย เพราะว่า
ไม่ได้ทำ
อ๋อครับ
สายสามเมตร
ถ้าเราใส่เรื่องวัวตรงนี้กระบะมันก็จะอยู่ตรงนี้ไหมพี่
แบตเตอรี่ลูกใหม่ครับ
ครับ สามเมตร สายสายปั่นน้ำใช่ไหมพี่ น่าจะพอดีนะ
ตรงนี้จะเป็นเสียบ ตัวดำนะครับ มันต้องทำเสร็จแล้วก็ลองก่อนอย่าเพิ่งเอาไปวันนี้
อันนี้ของเรา อันนี้ขาไหน
ขาญี่ปุ่น
นี่ขาญี่ปุ่นอยู่นี่นี่ขาญี่ปุ่นเหมือนกันแหละ
ถอนยังช่างโอถอนยัง
โอ้
ฮะ
เมาหาเรื่องคน
ถอนแล้วครับโอ้ยช่างโอเมาแล้ว
เมาแล้วเหรอ
เมาอยู่ นี่เอา
นั่งทำงานแบบนี้เลย
อันนี้ของญี่ปุ่นเลย
ที่ก็ใส่เลยมันไม่แตกหรอก
ไหนเอาเปลี่ยนฝาใส่ฝามา ไม่ใส่ฝาครอบ
ตอนนี้ก็ดึกแล้วครับ
ใส่ทำไมฝาครอบใส่เดิมไปใส่ตัวนู้น ใช่มันกระตุกกระเทียน
ไม่เขาไหนญี่ปุ่นกับไทย
พี่ใส่นี่ใส่ขาอย่างใส่นี่ก่อน
เออพอดีเลย
เป๊ะพี่ดู
จบกัน จบกันที่ร้านเท่าไหร่นะ ฮะเตะ คันนี้ร้านเท่าไหร่นะ
จำไม่ได้
ล้านสองแสน
ครับกว่ากว่า
ห้าหรือเปล่า
น้ำด้วยครับเพิ่มตัวปั่นน้ำเลย
อ๋อเออมีเพิ่มตัวปั่นน้ำด้วยเนาะ อืม ประมาณนี้ครับ ไม่เสร็จล็อกวันนี้ พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง สีอะไรบางทีก็ไม่แห้ง เอาไปเดี๋ยว ฮะ เอาจริงเหรอ ไหนมาแล้วเหรอ
อันนี้แหนมหน้า
เก็บแรงไว้ทำพรุ่งนี้ดีกว่าช่าง ดึกแล้ว
ประมาณ ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วประกอบ
ช่างปั๊บกินข้าวยัง โอ้
นี่นี่ช้ากัน
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ช่างไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก เหลือหน้าวัวอีก อยากเห็นตอนวิ่งแล้ว มันจะสวยขนาดไหน นี่ สีนี้นี่โดดเด่นเลยนะ ถ้าวิ่งบนท้องถนน เอ้า กินอะไรอ่ะ
ขนมครับ
นะ
ขนม
กินเป็นด้วยเหรอ
งู
เอ้า นึกว่ากินเป็นในท่อม
ตั้งแต่เลิกเหล้ามาก็กินทุกอย่าง
นี่ กินกินท่อมแล้วมันดีไหม กินท่อม
อะไรนะครับ
กินท่อมแล้วมันดีไหม
ไม่รู้เลยครับ
เอา
ดีบ้างไม่ดีบ้างนะ แล้วมีทุกอย่างมันก็ต้องมีข้อดีข้อเสีย
อืม
ครับ
ไง
กินกินเดี๋ยวสักพักก็จะเลิกกินแล้ว
อืม
อืม
เอาเมียโทรตามแล้ว
ฮัลโหลมา
เฮ้ยตัวตึง <laughs> ตัวตึงจอมพระ อ๋อโอเคครับเจอกันใหม่ครับ ผมก็ต้องไปแล้วแหละดึกแล้วสวัสดีครับ ไปก่อนเด้อ ไปก่อนเด้อเต้
ไปแล้วนะ
อืม
ครับผม
โอเค
ครับ